สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามแม่หวีนะคะงวดที่ผ่านมาแม่หวีโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้ เข้าหาหนึ่งนะคะให้เลขสามคู่หนึ่งในนั้นก็มีหาหนึ่งนะคะกับเขางวดนี้แม่หวีก็ให้ต้องงวดอีกแล้วนะคะ เพิ่นว่ามั่นใจงวดนี้จะเข้าคือเก่านะคะฝันเห็นสายบุญนะคะ ฝันเห็นสายบุญย่ำใดเลขกับเขานะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ ของแม่หวีนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ อ่าแม่หวีสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดี
ค่ะ
โอ้ยเลขแม่หวีก็ให้น้อยๆเนาะถ้าหนูจำบ่ผิด
จ้า
โอ้ข้อมูลอยู่พุ่นเนาะมีหาหนึ่งกับอิหยังก็แม่หวีให้มื้อนั้น มีสองสามคู่หนึ่งเนาะ
หกแปดหกแปดก็หกเจ็ด
หกแปดหกเจ็ดกับหาหนึ่งเนาะเข้าหาหนึ่งเข้าตกกลับแม่หวีได้หลายปานใดค่ะ
จ้าแม่น จ้า
ได้พ่อได้ไปเฮ็ดอันอย่าบอกได้ว่าแม่หวีซื้อเลขบ่กลับอีก
บ่ได้เอาเลย
อ้าว <laughs> งวดก้อนนี่กันหาศูนย์เนาะแม่เนาะ
แม่น
หาศูนย์ก็ซื้อบ่ตัด
เขียนไว้อยู่แต่ว่าฮอดมือก็เลย
อื ม
เลยเลยมันเป็นอีหยังดอกคืออยากให้
หนูหนูหนูมาสัมภาษณ์แม่หวีก้อนเลขออกมือเดียวนึงเด้
แม่นจ้ะแม่น
เออสองมือหนูมาวันที่สิบสี่หนึ่งก้อนเลขออกสองมือแม่หวีก็ลืมเลยบอกค่ะ
จ้ะ ก็บ่ลืม
นี่อยากขายของ
บ่บ่ยากดอกมัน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 จั่งใดล่ะสงสัยเฮามันดวงเฮาสิบ่ได้
อื
จ้ะ
มตั้งถามขอปูไม่นะคะ
จ้ะ แม่น
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นโชคดีนะแม่หวีแต่ว่าเพิ่นเห็นแม่หวีว่าจะไปเฮ็ดบุญกฐินนะคะเพิ่นก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นถือบ่หลายดอก มันเป็นเลขอันเลขดังเลขอันจ้าบางของก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวนะเพิ่นก็เลยรวมทำบุญกับแม่หวีที่ว่าแม่หวีจะไปเฮ็ดบุญกฐินนี่เพิ่นรวมทำบุญนำให้น้องอันทานค่ะ
จ้ะ เลขดังมาเนาะ
กับของนนทิยานะ
ค่ะก็มีแม่แสงนะคะ จากอ่ากรุงเทพนะคะให้แม่วีห้าร้อยค่ะแล้วก็
จ้าขอบคุณค่ะ
นนทิยานะคะก็ให้แม่วีห้าร้อยค่ะรวมเป็นหนึ่งพันบาท
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญกับแม่หวีให้แล้วเด้อค่ะเด้
ค่ะ
อนะคะ อ่างวดนี้แม่หวีฝันไปค่ะ มีแนวทางให้
กะ
เอฟ ซี บ่
มีมีกะบ่หลายคือเก่าล่ะ
บ่เอาหลายดอกค่ะบ่มักหลายบ่มีคนมีทุน
จ้ะแม่น อืม
ให้หน่อยๆโต
เอาหน่อยๆแล้วหนูก็จังจะมาตามแม่หวีโค้งสุดท้ายคือเก่านะคะ
จ้ะ โค้งสุดท้ายจ้ะแม่นครับวางเลยลูก
แม่หวีจะไปอุดรเมื่อใดคะ
ไปมื้อวันที่ยี่สิบสามจ้ะ
บุญกฐินนี่วันที่
ยี่สิบสามตามตามซองซองพระป่า
ตามซ่องนี่ได้มันปะคะนะคะ
จ้ะ จ้ะ
นะคะเอฟซีนะคะ
ซองพระป่าวันที่จะไปเป็นมือถวายเลยเพราะว่า
อ่า
อืม
นะคะเงินที่รวมทำบุญกับแม่หวีแม่หวีจะไปวันที่
นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยเด้อค่ะเด้อนะคะกโมทนาบุญน้ำนะคะ
ค่ะ
นะคะสำหรับแม่แสงกทมนะคะ
ค่ะ มันฝันก็ฝันดีดอกฝัน
บ่ค่ะฝันเห็นสายบุญอีกบ่
กับสายบุญส่วนมากแม่ก็มีแต่สายบุญเพราะว่า
นั่น แม่วี
อืม
เพราะว่า
ฝันเห็นสายบุญยามใดนี่เลขเข้าตลอดเนาะค่ะ
จ้ะ มาตลอด
บ่เพิ่นมาหลายบ่สายบุญนะคะ
สายบุญงวดนี้ คือขึ้นขึ้นกับรถ ครับเออเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย อยู่กับรถเด้อ อยู่กับรถ ปิกอัพนี่แหละ
บ่ค่ะเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่หันสายบุญ
จ้ะ กะกะไปทำบุญกันแต่ว่าสิมีเด็กหน่อยนำหลาย
บ่ค่ะ เด็กน้อยนั่งอยู่ท้ายรถบ่ค่ะ
แม่นเด็กน้อยนั่งอยู่ท้ายรถ
อืม
ก็เลยคิดว่าสงสัยเพิ่นสิเวียนขึ้นมาให้เฮาจนได้แหละ
เพราะว่าเลขรถแม่วีก็ออกเบิดแล้วเนาะ
จ้ะ
มอไซค์สองคันก็ออกแล้วคันหนึ่งก็สามตัวตรงๆห้าแปดสามคันหนึ่งก็สามเจ็ดห้าก็ออกเจ็ดห้าล่าง
จ้ะ
เอ่อเลขบ้านธนุจำว่าผิดเป็นสองสองสามเลขออกสามสามสองงวดนั่น
แม่นจ้ะ
ก็เหลือแต่รถเอ่อกระบะนี่แม่นบ่ค่ะแม่
แม่นกระบะ กระบะนี่มันเป็นสี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
สายบุญล่างขึ้นหันแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่า
สิภาพ
อืม
อืม
คือแบบคือสิวนเวียนเลยล่ะแล้ววนเวียนเพิ่นสิคือวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นบ่ได้ให้ทางอื่น
อื ม จ้า
เลขก็บ่อยู่ไสไกลแม่นบ่จ้ะ
แม่นลูกแม่น
ถ้าถ้าสิถือก็อยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านนี่แม่นบ่แม่
แม่นจ้ะ
ทะเบียนรถกระบะเป็น อยู่หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ ก็ให้เฮาตัดเอาน้ำเด้อ
ถ้าแม่ตัดแม่จะตัดจังไดคะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ๋อหนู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 สิเขียนให้บ่ต้องตัดบ่ต้องกลับเนาะจะเป็นเลขหลายตัว
แม่นค่ะ
หนูจะเขียนสี่ศูนย์
จ้ะ
สี่หนึ่ง
ค่ะ
กับศูนย์หนึ่งถือว่าแม่
แม่น อืม
หนูจะเขียนแบบนี้
จ้ะอยู่ประมาณนี้
อันบัดนี้ค่ะถ้าแม่แม่มากจริงๆเนี่ยมันไม่เลขสี่ศูนย์หนึ่งแล้วเลขสองตัวเนาะนี่ญาติตัดลงมาแต่มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแม่วิจะเน้นให้ตัวใดค่ะ
นี่เป็น
สี่ศูนย์เลย
สี่ศูนย์
อืมแม่วี
จ้ะก็ให้กลับ
อ๋อ
มักสี่ศูนย์
อืมก็ให้กลับด้วย
อ่าหนูก็จะเขียนว่าเน้นตัวนี้กลับด้วย
จ้ะ
ซื้อไปกลับบนรางนะคะ
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเราเคยเคยให้ไปแล้วแต่บ่กลับแล้ว
แม่นค่ะ
เสียดาย
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็พลาดดู
<laughs> ผู้ให้กับกับเก่าลืมกลับ <laughs> จักสิคิดหยังแน่นะแม่เนาะเฮ็ดกับข้าวขายเข้าใจอยู่ค่ะเป็นแม่ค้าแล่นหน้าแล่นหลังก็เลยหลงจักหน้อยนะคะ
แม่เนี่ย จ้ะ เอ้ย แต่ละมื้อต้องมานั่งคิดได้ว่าเขาสิเฮ็ดหยังให้ลูกค้าจังซี้
แม่นค่ะ แต่ละมื้อนี้เมนูอันนี้มื้ออื่นก็เมนูของใหม่แม่นบ่ค่ะ
แม่น ค่ะแม่น
นะคะมันก็เลยหลงหน้าหลงหลังแต่ปานนั้นแม่ก็ยังมีเวลาไปเฮ็ดบุญอยู่นะคะ
จ้ะ
ก็สรุปว่าแม่ให้ต่องวดนี่แม่ให้ส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้าแม่นมื้อโค้งสุดท้ายมาอีก
ค่ะโค้งสุดท้ายมาตามคือเก่าอย่าฟ้าวรำคาญนนทิยาเด้อค่ะเด้อ
บ่จ้ะบ่รำคาญมาโลด
นะคะ
จ้ะ
ถือกหน่อยถือกหลายก็สิมาคือเก่านะคะนะคะแม่วีให้ต่องวดนะคะ
จ้ะ
เพิ่นฝันเกี่ยวรถกระบะเพิ่นรถกระบะเพิ่นมีเลขแค่สามตัวเด้อพี่น้องเด้อมีสี่ศูนย์หนึ่งนะคะแม่วีว่าตัดเอาในนี่เพิ่น ตัดลงมาจะเป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแม่แล้วบอกว่าให้เน้นสี่ศูนย์นะคะแล้วก็ไปกลับ บนล่างน้ำได้อพี่น้องเด้อทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดที่ออกหาศูนย์นะแม่แล้วก็ให้เกตหาศูนย์มันก็ออกหาศูนย์ล่างนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแม่แล้วให้แตาสองโต ให้หาหนึ่งมันก็ออกหนึ่งหาล่างนะคะงวดนี้ให้แบบนี้ จะเป็นโตใดเป็นบนหรือเป็นล่างเฮาค่อยมาติดตามน้ำกันแต่ว่าโค้งสุดท้ายนนทิยาจะมาตามแม่วีอีกนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ เออแม่จะไปเฮ็ดบุญกฐินวันที่ยี่สิบสามนี่ไปกับผู้ใดค่ะ
ไปกับพ่ออยู่เฮือนแล้วก็สิเป็นพี่น้องนำแน่
อ๋อพ่อขับรถให้ ญาติญาติในครอบครัวเฮานั่นบ่คะ
จ้ะ ค่ะแม่น ตามไม่จริงว่าสิไปมื้ออื่น
จ้า
ค่ะก็เลยเปลี่ยนแผนว่าไปมื้อถวายซะ
จ้า จ้า หนูก็ไปนำบ่ได้หนูก็มีแต่โมทนาบุญนำฝากเงินไปเฮ็ดบุญนำเพราะว่ามัน
จ้า อ่า
เอ่อมันตรงกันกับที่บ้านอยู่บ้านกับวันที่เดียวกันค่ะ
จ้าบ่เป็นหยังค่ะจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาบุญมาฝาก
จ้า <laughs> ให้หนูโชคดีนะแม่อีเด้อค่ะงวดนี้ค่ะเลขตรงกันจังใดนี่ก็สิจัดหลายๆพอได้ไปเฮ็ดบุญได้มาก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะเงิน
<laughs> จ้าจ้าจ้า จ้า
ก็เอาไปเฮ็ดบุญฝากไว้นำผู้นั้นผู้นี้แน่วัดนั้นวัดนี้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่นะคะ
แม่น ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแม่วีเป็นคือลูกบ่
คือกันค่ะคือกัน
นะคะ พอเงินได้มาจากการโชคลาภส่วนมากนนทิยาจะเอาไปเฮ็ดบุญเอาไป
อืม
ซื้อกับข้าวใส่บาตรนั่นใช่ไหมคะ
แม่นจ้ะแม่น
แล้วก็ไปเฮ็ดบุญกฐิน
อันนี้ขายของไปบางที่ไปเห็นเงี้ยไหนที่ลูกเพิ่นมีลูกหลายคนจังซี่เพิ่นบ่พออยู่พอกินเฮาก็ให้เพิ่นบ่ได้คิดเงินคิดหยังบางที่เฮาก็ให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮาก็ให้บุญให้ทานเพิ่นไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีความสุขกับเฮา
แม่นค่ะมันเฮ็ดบุญอย่างเดียวบ่ได้เนาะแม่เนาะต้องเฮ็ดทานนำ
แม่นเฮาต้องแม่นเฮาทำบุญไปแล้วเฮาต้องมีทาน
นะคะ ที่ทำบุญนำนี่เพราะว่าเพื่อว่ามีบารมีต่อกันนะคะหนูคิดแบบนี้เพื่อว่ามื้อข้างหน้าแม่เอามาจังสิบ่มีแนวปิดแนวบังหนูจังสิจัดจังสิถูกมาค่ะ
จ้า แม่น แม่นจ้ะแม่น เสียงนี่ยิ่งเว้ายิ่งแหบเพราะว่าไปพาคอมาเสียงเสียงเสียงสิ
คน อืม ค่ะค่ะ
เสียงบ่คือเก่า
ค่ะ
แหบ
แล้วขอบคุณแม่หวีหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางนะคะ
จ้ะ
แล้วซูมให้เบิ่งอีกรอบลืม
<laughs>
หาผู้เขาเจ้าว่าท่านแคปหน้าจอนะคะ นะคะ แม่หวีแล้วก็ให้แบบนี้เด้อค่ะเด้อให้สี่ศูนย์หนึ่งนะคะเป็นเลขรถเพิ่นรถเลขรถกระบะแม่หวีเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นสายบุญขึ้นรถเพิ่นทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่นะคะ เลขรถมีสามตัวแค่นี้นะคะรถกระบะสี่ศูนย์หนึ่ง ให้ตัดลงมาแม่ว่าเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งตัวเน้นแม่แล้วบอกว่าเน้นสี่ศูนย์ปลอไปกลับบนล่างนะคะโค้งสุดท้ายนนทิยาจะมาตามให้อีกคือเก่านะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่หวีหลายๆนะคะที่เสียสละเวลามานั่งคุยกับ นนทิยากับน้องอันนะคะมื้อนี้น้องอันกับมานํนะคะ
ค่ะน้องอันพารวยค่ะ
ส่งไม้นะคะเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกค่ะส่วนมากมีแต่นนทิยาเว้าแม่ก็ลูกก็ไปนำกันนะคะ อ้าวใกล้ๆมื้อนนทิยาจะมารบกวนแม่อีกเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ